มาที่นี่สนุก
ความรู้ค่ะ อัดแน่นมากค่ะ พี่สอนดีมากอย่างนี้เลยค่ะ
พี่ๆดูแลดีมากเลยครับ
ผมรู้สึกมีความกล้าในการคุยกับเพื่อนๆหลายๆโรงเรียนครับ
ค่ายรากแก้ว สนุกเฮฮา มีวิชาการ มีหลาย ๆ อย่าง ให้อะไรใหม่ ๆ กับน้อง แล้วก็จุดประกายน้อง ให้น้องได้เดินตามความฝันน้องครับ
กิจกรรมที่ประทับใจตอนทำวิชาการกับเพื่อน
เข้าแลบมีผ่ากบ มีฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ เยอะแยะเลยค่ะ สนุกมาก
การปฏิบัติจริงอะครับ สามารถทำให้น้องเห็นภาพได้เยอะมาก ๆ ก็ทำให้น้องได้เปิดใจกับวิชามากขึ้นครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมสันทนาการกีฬาสี
โอ้โห อันเมื่อกี้นี้เลยค่ะ โดนมาเต็มๆหน้าเลยค่ะ แป้งค่ะ <laughs> สนุกค่ะ ได้วิ่งกับเพื่อน
เพื่อนๆก็น่ารักมากค่ะ แล้วก็รุ่นพี่ค่ะ น่ารักมากๆ แล้วก็ดูแลเราดี
ผมได้ถามพวกพี่ๆเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมครับ ผมลังเลอยู่ว่าผมจะเรียนโยธาหรือว่าไฟฟ้าครับ พี่ๆให้คำปรึกษาดีมากครับ ผมก็จะนำไปใช้เข้าคณะที่อยากเข้านะครับ
พี่แล้วก็เพื่อนๆสอนให้ผมมีความกล้าในตัวเองครับ ปีหน้าผมน่าจะมาสมัครเป็นสตาฟค่ายรากแก้วครับ แล้วผมจะเอาความรู้นี้ไปต่อให้น้องๆในค่ายรุ่นต่อไปครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็มาอีกรอบดีกว่า เพราะว่าสนุกดีได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็เหมือนแบบได้อัปเกรดตัวเองขึ้น ขอฝากทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มพูนความรู้หรือว่าแบบอยากมีเพื่อนใหม่ก็สามารถมาได้ค่ะ